เสียไม่ลง
กลุ่มเกียนหนึ่งกับเกียนสอง กลุ่มเกียนกับกลุ่มเสี่ยวดีกว่า
เฮ้ยไม่เอา
เฮ้ย
ศูนย์ Tao ดันหน้าหน่อย Tao ดันหน่อย
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
เกม
ปล่อยปล่อยโอ้ย
เกม
ปล่อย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 
Tao เออพยายามจะตบแต่ตบไม่ทัน
ปล่อย
เท่าแล้วทำไมอ่ะ ออก
ปล่อยแล้วนะ
ใครออก นู่นดิ
มันเข้า
ศูนย์
เดียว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 
มันเดียว
อะไรอะที่อะไรนัก
เดียวเดียว
เดียวอะไรนักหนา
โวยไป
พี่ตาแต่แฮร์รี่
กรรมการไม่ขี้โกงเลย
อะไร
โอกาสอยากเล่น
เออ เจม
Tao
ห้ามทำลายผู้ดูห้ามทำลาย
Tao ไม่ตีอ่ะ
เอ้ยอยากอยู่นานเหรอ เอ้าแพ้วจิ
อยากเล่นเดี่ยวอ่ะเฮ้ยมันชนะตลอดเลยอ่ะ
ไม่
ไม่ไม่เคยชนะเลยพี่เพล
เพราะแกเก่ง
ฝั่งนั้นโดนสปอตไลท์
เป็นงานอ่านนี่แหละ
ใช่แมนอยู่
ต้น
เกงขี้
ต้น
รู้สึกว่าเกงขี้
ต้น
คุณจะเข้าใจว่าห้อง
สวยครับลูกนี้
ไม่หูจัก
เฮ้ย
กางเกงมันหลวม
เรียบร้อยครับ
ลืมไปว่าเจมส์นักเทนนิสเก่า
จัง
ให้ไปอยู่หน้าบ้างไป
เกงขี้
น่า
ตาตี
เกมเท่าไหร่ละ
เอาข้างเฮ้ยช่วยดูด้วยดิ
สองศูนย์ครับ
แพ้ฉันจัดการเอง
มาเล่นเดี่ยวดีกว่า
สามศูนย์นี่เกมเลยนะครับ
พี่เกียรติแบ่งคอร์ดเล่นคู่ดีแล้วทีมเวิร์กรู้จักเปล่า
คู่ดีกว่าเล่นเดี๋ยวไม่สนุกแพ้
เขามีทีมเวิร์กที่ดี
เกมสามศูนย์ไป
เล่นเดียวเล่นเดียวเดี๋ยวนี้เมื่อกี้รับได้อะ
เล่นเดียวเดี๋ยวนี้
ก็รับอย่างนี้ได้อะมันตกตรงนี้พอดีอะ
ไม่มาไม่มาไม่มา
เล่นเดียวอะต่อสนามมันไม่นานหรอก
จริงสามลูกเออเล่นสองสนามแล้วมาชิงมา
เอาแม่นดีกว่า
นี่ยังไม่รอเอ้า
อยากเจอกับจอยอ่ะ
มาปะล่ะ
เจอเดี๋ยวก็หาไม่เจอ
ไปออกไป
เอา
ชนตรงนี้มันชนตรงนี้
ออกไปไปไปออกแล้วหนึ่งศูนย์ออกลูกเดียว
จอยจอยเข้ามาวนในนี้
เฮ้ยอย่าอย่าอย่า
ออกมาออกมา อย่าทำให้
อย่า
สวยครับ
โอ๊ย
เฮ้ยหนึ่งเก้า
พี่แกง What are you doing?
ปิดเกม
เจ๊
ในเกม
เออคู่นี้ไม่ต้องใช้แบบอยู่ข้างหลังอะ
เฮ้ยอะไร
ไม่ค่ะมา
อะไร
สองหนึ่ง
อะไรอะอะไรอะ
ไม่แขนว่ะ
ยายแหลมตีมาลูกนี้เพมตบไปเพมตบไปอีกลงเน็ตพอดีเอ้ยไม่ใช่อะไรอะ
ได้
ได้พอดีลงได้พอดีสามหนึ่งเพมนำ
เอ้า
เพมเพื่ออะไรเนี่ย
ลงทำไมอ่ะ
โอ้ยจูนจูนเพื่อนรวมทีมกัน
ลื่นอ่ะ
อยู่ดีมา
โอ้ยข
อ่ะอ่ะท่านผู้ชม
ำไม่ต้องอ่านแล้วล่ะ
อย่าแหลม
สามสามเท่า
ให้มันเก่งอ่ะ
โทษคนอื่นเลยอ่ะ เสียเวลาแล้วเร็วๆจะเล่น
โอ๊ย
สี่สาม
เอาละครับเอาละครับแชมป์
ทีมหมีพริกแกงหมีผัดพริกแกง
แชมป์แชมป์ถึงคราวดวงสวยแล้วครับตอนนี้
เอ้า เฮ้ยมันโกงนี่หว่ะ
สีเท่าดิว
เร็วเร็วเร็ว
มีโอกาสได้ดิวเขาเทียเลย
อะไรอ่ะ
มีโอกาสได้ดิวเขาสักที
อ๋อ
โอ้ย
ข้าในหัวเราโอ้ยแล้ว เครียดดีว่ะ
เฮ้ย โอ๊ย
ข้าวดิวใหม่
โอ้ยจะดิวอะไรนักหนาเนี่ย
เข้าใจกฎกติกาสากลไหมเนี่ย
เสียเวลา บ้าน
หนึ่งศูนย์
พี่ออก
บ้านก็ออกมาแล้ว
เร็วๆเอาให้มันออกไปเร็วๆเสียดาย
โอ้
เราอยู่ เราอยู่ด้านนี้อีกแล้วอ่ะ Tao
เฮ้ยอยากเล่นเดี่ยวอ่ะ
เออเล่นเดียวว่ะเล่นเดียวเหอะ
โอ้ยเรียมตา สามลูก
ตาต่อไปเล่นเดี่ยวตาต่อไปเล่นเดี่ยว
Tao หวด
อุ้ย
ข้าม
ข้ามไหม
ข้ามแมวก็ถือว่าข้าม
โอ้งึดไหล
งึดไหล
เออแบบ
แปลว่าอะไรนะ
งึดไหล
แปลว่าอะไร
แปลว่างึดไหล
อ้าว เอาไงดีอ่ะ
เสิร์ฟแบบนี้ไม่เป็นอ่ะ ให้เจมมันเล่นปะ ให้เจมมันเล่นปะเออ ต้น
เอ้ยสองศูนย์
สองศูนย์แล้วช้า
โอ้โห
โอ้ชารับชาชา
แจม
ปล่อย ปล่อยปล่อยทำไมอะ
เอาไป สวย
เกม
ลูกเด็ก
ตาเดียวตาเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมา
เดี๋ยวสองคนนี้เริ่มก่อนเพราะว่า
โอ้โหเล่นกับเจม
เฮ้ยเขาเล่นบ้างนี่
ไม่รอต่อรอต่อรอต่อไม่ได้
มองไม่เห็นอะ
มาอย่ารู้มา
จอยเด็ก
ไม่อยากเสิร์ฟอ่ะไม่ชอบ
เล่นต่อนะเว้ย
จะเสิร์ฟนะ แพ้แล้วเล่นกับเจมอ่ะ
ต่อแถวต่อแถว
เราไปทีมเราใช่ไหม
สาม
สามสามศูนย์นะสามลูกออก
เราไปพี่แพลวแล้วก็ผม
พี่แพลว
โอ๊ย
หนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์
เสิร์ฟไงวะอย่างนี้เหรอ
เออ เอาข้ามแล้วถือว่าข้าม
เจมกี้อย่าเสิร์ฟแรงมากเลย โอ๊ย
สองหนึ่ง
เดี๋ยวมันครับ
อึ๊บ
อึ๊บ หมีงานตบหมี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 
สองเก้า ไม่มีดิวนะเสียเวลา
ไม่มีดิวครับลูกนี้ เอาแล้วไงหมี หมีโอ้ยนิดเดียวเกือบตายหมี
อยากเขียนนะฉัน
ดูเดินเข้าไปใหญ่
ต่อไปต่อไปพี่
มาหมี
พี่เจมมันเสิร์ฟแรงมาก
ตา เฮ้ยมองไม่เห็นเลย
ออกครับหนึ่งศูนย์
ออก
ไปลูกเดียว
จอยได้
ไม่ข้ามแนวถือว่าไม่ข้าม
หนึ่งศูนย์อยู่หนึ่งศูนย์อยู่
มองไม่เห็นอ่ะ
เลอ
ลง
เท่า
ลูกสุดท้าย
เฮ้ย
บ้าเหรอเริ่มขาได้ไง
หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง
กินน้ำผึ้งแล้วก็ตีแบดเก่งนะครับ
อันเลย
โอ้ย
อ่าเจอหยอดอ่ะเจอหยอดอ่ะเจอเจอเจอออกครับตรงนี้
ทางแก๊สพยายามจะหยอด
อะไรกับแก
เกมแล้ว
เราไป
อ๋อสองหนึ่งสองหนึ่ง
เชียร์จอยดีกว่าเพราะเจมมันเก่ง
มองไม่เห็นมากๆอ่ะ
ออกไหม
ออก
ออก
สองเท่า
สองเท่า
เลอ
โนดิว
จอยอย่ายอมนะเว้ย
เสียงได้แล้วยิ้มใหญ่ โอ้ยโอ้ย
ไม่ลื่นอ่ะ
จะล้มไหมเนี่ย
เกม
เกมเกมชนะ
อ่ะใครไปต่อสาวไป
เอาแพรวาไหมเหรอ
แพรวาแพรวา
อ๋อแพรวาสละให้ใช่ไหม
สละให้ใช่ไหม
ไหนไหนไปใครใครแพ้
จอย
แก๊สแพ้
มันแพ้เนี่ยเมื่อกี้ไม่ได้ดูเหรอ
ไอพี่แพรว
อะไร
เป็นเป็นนวด
เมาน้ำสะ
วิ่งเข้าไปวิ่ง
อายอายป่ะอายป่ะไม่ไม่ไม่อายไม่อายอยู่นี่แหละ
แรงชิปเลย
แรงมากเจมส์สับแรงมาก
สวยอุ้ยเกี่ยวข้ามแล้ว
เกือบข้ามแนว
ถือว่าไม่ข้าม
เหนื่อยอ่ะ
เอาข้ามแมวอย่าข้ามแมวตรงนี้นะข้ามตรงนี้ก็ได้อย่าตรงนี้น่เกลียด
เหนื่อยอะ อยากอยากนั่ง อยากนั่ง
ข้ามแมวนี่ไป
ไม่นับเส้นนี้นะ
อย่าเลย
แล้วแล้วเส้นนี้นับไหม
ไม่นับไม่นับ
อ้าวนับคะแนนดิ
ออก
สองศูนย์
ที่สับแรงขนาดเนี้ย
เออเล่นด้วยกันเล่นด้วยกันนั่นแหละเอ้ยใช่ว่าเอ้ย ตบไปตบไป เหลืองตบไปครับแดงตบพลาดแดง
แรง
อุ้ยอุ้ย
แดงเหลือง
เล่นใหญ่เล่นใหญ่มาก
ข้ามพอดีครับ สองเท่าครับ
อยากรู้
ไปสิต่อกัน
เฟรมตามเฟรม
ออก
ไป
ครับ
นู่นฝั่งนู้นออก ฝั่งนู้นออกค่ะนู่น
ยัง
ไม่ไม่ลูกเสิร์ฟลูกแรกยังไม่นับ
อะไรนะแก
อ่ะ
ได้สองครั้ง
ลบลูกสองไงเสิร์ฟลูกสอง
เฮ้ยมีงี้ด้วยเหรอ ไม่เกี่ยวออกเลย
เฮ้ย
บ้ามันเสิร์ฟได้สองครั้ง
อ๋อหมายถึงว่าให้มันเสิร์ฟ
เออ
เอาแล้วไงครับแดงแดง โอ้ยนิดเดียว
มองไม่เห็นมากอ่ะ
เฟรม
เกม
ห้ามแพ้นะเว้ย
สบายพี่
เอามันออกไปดิเจมอ่ะ
ท่ามันใหญ่นะ
ถ้าใหญ่ถ้า
เสิร์ฟก่อนจำเสิร์ฟเลย จำเสิร์ฟ
จะบ้าเหรอแค่ที่ไหนเขาเสิร์ฟกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย
สวยครับลูกนี้ ตาสวยไม่มีใครเอาครับ โอ้ย
เฮ้ย
ไม่ข้ามเน็ตค่ะ
ไม่ข้ามไม่ข้าม
อะไร
อ่าหนึ่งศูนย์แชมป์ได้ครับ
โอ้
เออาร์ล้มอย่างเดียว
สองศูนย์
เฮ้ยเอาเส้นออกด้วยดีกว่าไม่มันเลยอะอย่างเงี้ย
สองหนึ่ง
เออ
ไปเอาเก้าอี้มาทำเป็นเส้นออก
ไม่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 เดี๋ยวก่อน
นี่แหละได้แล้วทำอะไรอีก
เส้นออกนู่น
เออแล้วจะเลื่อนนะทำไมทำให้มันดีๆ
ไม่ได้นี่มันมันเสียเปรียบดิฝั่งเนี้ย
โอ้เกม
สองเท่าไง
ไหนเส้นออกไหนไหน
เรา
ไหนเส้นออก
สองเท่าไหมเหรอ
เส้นออกคือเส้นข้างหลังอ่ะ
ข้างหลังอ่ะน่ะ
แล้วด้านข้างอ่ะ
ด้านข้างคือเก้าอี้กับต้นไม้
ออกเส้นหลังนะ
ฟาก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 
เจมส์ออกเส้นตรงนั้น
แหลมปะ
น้ำเก้าอี้เยี่ยวเนี่ยโดนแย่ง
เก้าอี้เหี่ยวอะไร
ไอ้ Tao จะไปยืนเกะกะเขาทำไมอ่ะ
เอาภาษาอะไรวะเนี่ย วนกันม่วง
แหลมอย่าเก่งแหลมอย่าเก่งแหลมอย่าเก่งอย่าเก่งแหลม
เฮ้ยสอยหมีดิเออ
ออกเลยออกเลยออกเลย
สอยหมีพี่ Tao มานี่อย่าเกียน เอา
หนึ่งเท่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแหลมไม่พร้อมเลยเมื่อกี้เพิ่งเสิร์ฟหนึ่งศูนย์อยู่
ข้อห้า
ดูแหลมตั้งท่าแหลมตบ หมีตบกับแหลมตบมาหมีหมีตบกับแหลมตบมา
เฮ้ยคำนี้อันตราย
แหลมแพ้ครับ
หมีตก เฮ้ย
หนึ่งเท่า
แหลมแทงดิพี่แหลมแทง
หนึ่งเท่า
เฟรม
แหลมแหลมแหลม
แหลมแทงครับ
หมีตบมาแหลม
ลำยอดยอดไม่ข้ามเลยค่ะสองหนึ่งหมีนำ หมีนำ
หมี
หมีนำโชค
หมีเล่น match point ครับตอนนี้
เปิดเพลงอ่ะไม่ไม่
แหลมแหลมเสิร์ฟไปหมี
สุดท้าย
หมีตบกับโอ้โห
เรียบร้อย
เอาออกไปเลยจ้า
เอาไปปรับหมีดิ
นี่ Tao กับเจมส์ครับ
เอาละครับตอนนี้นะครับ
พี่ Tao ก็อ่อนเหมือนกันแหละ
พี่ก็อ่อนนะพี่ไม่อะไรหรอก ไปเจมส์ เอ้ย
อันนี้เขาเน้นเสียง
เอ้ย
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 เอา
อัน
ทำไมกันอย่างนั้นคุณมีปัญหาส่วนตัวอะไรกับกรรมการหรือเปล่า
หนึ่ง
โดนบ่อยมาก วันนี้โดนบ่อยมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ
เท่าไหร่แล้วอ่ะ
หนึ่งศูนย์ครับ
นับด้วยนะเกียร
หนึ่งเท่า
เย้
เอาเลยสอยหมีเลย
มีตัวเยอะเลยเอ้ยพรุ่งนี้เรียกคอนเสิร์ตยกไม้ไม่ได้นะเว้ย
มือแบบไม่ไหวแล้วอ่ะ
เฮ้ย
ออกสองหนึ่งครับ
ใครนะใครจะเป็นคนปราบหมีของเราครับหมีแดง
ล้มหัวครับ
หมีแดงของเรา
ไอ้อ่ะ
อายา
สองเท่า
เขียวเอ๋อเขียวเอ๋อ
เขียวเออไอ้
แก้ม
เออเอ้ยเราไปไหนแล้วอ่ะ
หาอะไร
ไม่มีใครปราบหมีของเราได้จริง ๆ ครับ เอาละครับหมีตอนนี้นะครับหมี
มีคนโหด
เป็นที่หนึ่งเลยครับ
มีโหดอ่ะ
อุ้ยทำไมต้องนั่งบังด้วยอ่ะ
อา Kacha เลย
เอ้า
Kacha เป็นไรอ่ะ
พี่ต้นไม่น่าไปชมเลยพี่ต้น
นี่ไงแทบจูบดิ
กูมาแล้ว
พี่ต้นไม่น่าไปชมเลย
Kacha เลิศอ่ะ
พี่ต้นไหนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณรัก
รูมเดี๋ยวยุงเข้าบ้านโอ้โหเปิดไว้ซะขนาดนี้
ลื่นหญ้าโหย
Kacha เลิศอ่ะ
พี่ฝากหน่อย
เหนื่อยอย่างแรง
น้ำไหล